ถ้าคิดฮอดเมืองฮิมโขงฤดูหนาว หมู่เจ้าคิดฮอดหม้องใดเอ้า อย่าคิดดังหลาย แม่นแล้วหม้องนี้ละ คือเมืองเชียงคาน เมืองที่หลายๆคนอยากสิมาเยี่ยมยามจักเทื่อหนึ่งก็ญ้อนว่าบรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะ ปีก่อนงานออกพรรษา คนมาหลายหลาย ฮู้บ่ หม้องพัก หม้องเซา เต็มหมด หม้องกินหม้องเที่ยวก็เต็มหมด <laughs> หม้องขี้หม้องเยี่ยว มันสิเหลือบ่ เต็มหมดคือกัน <laughs> แต่ว่าหลังจากออกพรรษาปีก่อนมานี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นเป็นหยังคือบ่พากันมาเที่ยวล่ะหึ แม้แต่หมาจักโตมันก็บ่แล่นกายมาทางนี้เลย เนี่ย อีกบ่เกินสองอาทิตย์ก็สิฮอดเทศกาลออกพรรษา หลายคนก็คาดหวังว่าปีนี้สิเป็นปีทองของการท่องเที่ยวอีกปีหนึ่งแน่นอน โอ้ย อาการหนักแล้วข้อยว่า
โหลโหลหนึ่งสองสามโหลโหลอันพี่น้องบ้านเฮาเด้อ อีกบ่โดนสิออกพรรษาแล้วหมู่บ้านเฮาก็ได้เตรียมงานกันอยู่ ยังได้มาซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ คิดว่านักท่องเที่ยวสิมาหลายกว่าปีที่แล้วเด้เฮาคือสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันจักหน่อยเด้อไปเฮ็ดปราสาทเพิ่ง ที่ฟ้อน ที่ลำก็บอกต่อๆกันไป
สาธุเด้อปีนี้ขอให้โชคให้ม่านขอให้คนไล่มาเทเฮาบ้านเฮาเด้อสาธุ
นี่ก็คือ บักเทพทรงคือนักธุรกิจใหญ่ มั่นใจสูง แต่งโตดีบ่มีผู้ใดเกิน มันเฮ็ดกิจการหม่องผักริมโขง เทพเองก็บ่คิดว่า บ้านที่โกโลโกโสสิสร้างรายได้อย่างงามกับเทพได้ขนาดนี้
อีตีย้อนบอกอีให้ตาบังได้
เอ้าเจ้าอีต้อมอะไรกันต้อมกันแม่
ตาบังนี่แหละ
บ้านติดกันนี่ก็คือ คุณการ เธอเป็นคนนอกพื้นที่ ประกอบธุรกิจขายของที่ระลึก โดยอาศัยเงินก้อนโตจากบริษัทประกัน หลังจากผัวตำรวจตาย ของในร้านมีตั้งแต่โปสการ์ดเสื้อยืดยันผ้าห่มนวม นี่ถ้าคุณการสามารถยกเอาแม่น้ำโขงมาเป็นของที่ระลึกได้ เธอก็คงสิเอามาขายแล้วล่ะ <laughs>
เสียงเอะอะอะไรกันน่ะ
โอ้ยผมตอกอันตะปูข้างบ้านเนี้ยเพราะให้ของเนี้ย
คุณเคยมีความเกรงใจฉันบ้างไหม
นี่ล่ะ ภาพที่เห็นอยู่เป็นประจำ สองคนเนี่ยบ่ค่อยถืกทาสกันปานใด ก็ย้อนว่าต่างคนก็ต่างย่านกันได้ลื่น
โอ้ <laughs> โอ้ยจะว่ามันอีหยังดอกสองคนนี่ตื่นเช้าขึ้นมามันหายิงแขวใส่กันโลดมันเป็นคู่กัดกันตัวสองคนเนี่ย <laughs> เอ้ามันหยังฮะเนี่ยคุณ
ยาย ใส่ไข่ได้ยัง
นี่ละคุณ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเทพ ที่หมายมั่นปั้นมือให้สืบทอดธุรกิจของตัวเองต่อไป
โอ้ยน้องมันสิจกตาง่ายออกซะดอกปีวาเนี่ย เออใส่ได้แล้วลูกเอออันนี้ก็คือกันเนี่ยสองคนเนี่ยเอา
ยาย สุกหรือยัง
ที่พ่วมเห็ดเขาจีท่าใครอยู่นี่กะ สื่อมะนาว ลูกสาวของคุณการ อันนี้ก็น่าสิเป็นนักธุรกิจคือแม่มันนั่นละ
โอ้แม่นาวเอาเออสุกแล้วลูกสุกแล้วแบ่งกันกินเด้อลูกเด้อเดี๋ยวย่ายก็สิไปวัดน้ำเพิ่น
คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยก็ต้องค่อยๆนึงครับบ่ได้เฮ็ดแหงปานนั้นดอก
ไม่แรงได้ยังไง รูปสามีฉันก็หล่นลงมา
ยาย
โอ้ยทำตัวกับ
จะไปวัดยามใด
เอากี้เขากี้ให้เด็กน้อยมื้อนี้กินแล้วก็สิไป เจ้าไปก่อนข่อยเด้อจักน้อยข่อยสินำก้นเจ้าไป
สนุกไปท่าอยู่วัดเด้อ
เออ นี่ ไปวัดไปว่ามึงอย่าจะไปเฮ็ดพระให้เณรต้องอาบัติเด้ออีเดียว
เดี๋ยวใส่อันนี้นาเดียได้
โอ้ย
เออ
เล็บนอดยังไงได้เนาะนอกจากผู้ซื้อมันเห็นแบบ
อีหน้าเดียว
ใช่สิมันไม่ใช่เล็บคุณนี่
นั้น
คุณก็พูดได้สิ
โอ้ยเจ้ากระได
เอ้า อะไรอยากกินเขา
How much?
เฮาบ่ได้มาด เจ้าก็บ่ได้มาด อันนี้กี้กิน เจ้าอยากบ่เอา
Fifty.
บ่ บ่ได้ขาย ให้กินซื่อๆ เออ ให้กินซื่อๆแซ่บ
Thank you.
บ่ต้องเลี้ยงคิว อยากกินมานี่เด้อมื้อรุ่นเด้อ
ป้าทำไมไม่ขายล่ะ
เออคือบ่ค่ายละยาย
เอาสิขายไปเฮ็ดหยัง ของอยู่ของกินเฮาเฮ็ดขายจังไดพ่อขายได้ก็จังขายพ่อบ่ขายเฮาก็แบ่งปันสรรปันส่วนให้เขากิน เขามาตั้งตั้งแต่เมืองนอกเมืองหน้าต่างถิ่นมา น้ำใจของเฮาเล็กๆน้อยๆจังเสีย พวกคือพวกสูนั่นคอรอแคแลก็ขาย สร้างน้ำทำบุญไว้แหน่เป็นหยัง นี่แหละน้ำใจของคนไทยเฮาเนี่ย ซ้ำนี่ก็เป็นน้ำใจแล้ว บ่คือสูตื่นเช้าขึ้นมานั่น โอ้ย เนาะเอาเอามาแล้วมาแล้วบัดเนี่ย
ยาย
หืม
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ดอกเพิง
คุณไปทำไมล่ะยาย
ดอกเพิงนี่เขาเห็นแล้วเขาก็เอาไปติดปราสาทเพิง เนี่ย ตายไปแล้วเขาก็สิได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเด้ลูก เกิดชาติหน้าเขาก็ได้ผู้จบผู้งาม บักนาวอยากงามคือลำเทียนบ่ลูก งามคือลำเทียนหน้าตาก็สดใส ผู้จบผู้งามตัวเรียนหนังสือก็เก่งเป็นคนหูผู้ดี บ่ จะค่อยมาเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็พอแล้ว เออ มา มาแล้วล่ะ หลานข่อยก็นอนหลับแล้ว
ไปมื้อนี้นะเมื่อมื้ออื่นจะไปตุ้มไปโฮมกันใหม่อีก
นาเดียว่านะ คนมาวัดกับอีพ่อซ้ำนี่นี่แหละ มีแต่คนอ้างนั้นอ้างนี้ห้าจะเงินตั้งแต่ถอนธุรกิจร้อยล้านพันล้าน มันที่เข้ามาวัดเธอนึงก็อย่ามันตายพุ่นวะ
โอ้ยจะแม่นผีจ่อปากมึงมาเว้าเนาะอีนางเดียว บักนาวลุกไหมล่ะนาวเอ้ย นางเดียว มึงมาอุ้มหลานซอยกูด้วยน่ะ
เอาไว้ให้นะ
มันหลับ
นาเดียที่อุ้มให้ดอก
เออสงสัยได้เอารถเข็นมันแม่พูดที่น่ะไปบ้านน่ะ
ลุกไปลูก
อายุวัณโณสุขังพลัง
ไปข้าไปโรงเรียนลูกไป
พามะนาวไปโรงเรียนลูกสายแล้ว
เออการ ส่งลูกแล้วนั่นว่างบ่ละ
ทำไมเหรอป้ามีอะไรเหรอ
อยู่วัด
ไปโรงเรียนดู
เพิ่นมีงานมีตั้งแต่ผู้เฒ่าเฒ่านั่นนั่งหลังคดหลังแข็งกันผู้นุ่มไปซอยคือสิไข่แน่สันดอก เออเทพน้ำได้ละถ้าว่างอ่ะ
โอ้ยายผม standby ลูกค้าไปอยู่อ่ะ
เอ้า
สันมานี่มานี่เจ้ามานี่ก่อนมานี่ก่อนนะนี่มึง เอาค่อยอีซอยให้บุญน้ำเจ้าเด้อ เอาสามร้อยให้บุญน้ำเจ้าสามร้อยอันสองร้อยนี้เป็นค่าเบิ้งอันต้นขุนเมื่อวานนี้ ค่อยฟ้าไปส่งมันก่อนเป็นไปโรงเรียน
เออ
เด้อไปก่อน
ป้าป้า
โอ้ยยายยายบ้านมาเด้อ
เออ เอ้าอิหยังอีกละ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันก็ฝากป้าทำบุญด้วยห้าร้อยแล้วกัน ส่วนเนี่ยอีกห้าร้อยเป็นค่าเลี้ยงดูมะนาวแล้วกันนะป้านะฉันก็รีบเหมือนกันฉันไปละ ป้าฉันฝากป้าด้วยนะ
เออ โอ้ย อีหยังของเขาวะ สองคนนี่แหม โอ้มันพากันเห็นตะแกงเงินอีหลีตัวนี่แหม
ป้าแดง ให้ไปตุ้มไปโฮมคนมาแล้วบ่มาบ่มีคนนี้บ่
โอ้ยโตมันบ่มามาตาจังสี
อาแต่เงินคนบ่มามันสิแล้วบ่
เงินนี่ล่ะบุญก้อนใหญ่อะ <laughs>
ยาย นี่เลิกแล้วบ่ลูก ไปขายย่าอยู่ทุ่งศาลาเด้อลูกเด้อ
นี่ก็ใกล้ออกพรรษาแล้ว เรื่องที่คุยกันไว้ว่าจั่งใด
เสียงเลื่อยเสียงค้อน ก็ยังบ่หายไปจากเชียงคานของเฮา หม่อมยังสิเฮ็ดให้มันฮ้างไปกว่านี้อีกอยู่บ่
ฮัลโหลสวัสดีครับเทพประธานเกสต์เฮาส์ยินดีรับใช้ครับผม อ๋ออ๋อเหรอครับ cancel ห้องเหรอครับโอ้ ห้าวันเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษาพอดีนะฮะที่เชียงคานนะฮะพอดีปีนี้ทางเทศบาลก็จัดงานยิ่งใหญ่เลยนะครับ ผมคิดว่าน่าน่าจะมาเที่ยวนะฮะ อ๋อครับครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ ถ้ามีโอกาสเทพประธานเกสต์เฮาส์ยินดีรับใช้อีกนะครับ
ตื่นละฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วลูกแค่ไว้แท้
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
อาบเอาลูกเด้อ เอาล่ะตื่นตื่น
ป้าลูกสาวพ่อนะเป็นตอนสอนแท้เจียนโนกินหมอบ้าน ยายขอบใจไล่เด้อครับเด้อ
จ้าบ่เป็นหยัง
ไปไปเข้าบ้านละไปเข้าบ้านน้องบ้านเฮา
การในการ การมาทักเอาบักนาวแน่ล่ะเนี่ย โอละแม่บัวสายสั้นอยู่ริมทานน้ำซึมบ่อทรายสายบัวละยังมีเยื่อใย สายบัวและยังมีเยื่อใย บัวบางใบนั้นมีแต่ดอกบาน บัวบางใบนั้นมีแต่ดอกบาน น้ำลึกฉันพอยังได้ ใจชายที่มันยังยาก ชายใดหลงเชื่อลมปากก็ต้องลำบากต่อไปภายหลัง ไหลบดไหลคมโผงเอ๋ยเอ๋ยมา เมื่อเวลาสายัน แดดอ่อนเรื่องไล่ฟ้าอำไพแผ่วพัน เบิ่งสาวงามนั้นคำรัวมาลงคงลอย มาชมหมู่สาว สาวเอ๋ยลอยล่อง สาวงามเนื้อทองมาล่องลอยตาวันลับตา คอยยังไม่มานั่งคอยกลัวเจ้ามาลอยมัวเพลินเล่นน้าทำไม ขึ้นมาเถอะนะแม่มา
เทียนคือตกลงมาจังสัน
พี่คนมะนาวฝากหน่อย
มะนาว เดี๋ยวแม่ช่วยลูก
เอา นะเดี๋ยว บ่มีผู้ใดเมือนซืนบ่ โอ้ยบ่เป็นหยัง พวกเฮามูลเสื่อยกันเองเลย พวกเราเองอ้าว
พ่อผมทำให้
โอ้ลูกหลานเฮ็ดงามแท้
ไปไปแห่ด้วยกัน
โอ้เอาไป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 เอายายมวนยายมาเนี่ยเอาเอา
มาอยู่ข้าง
เทที่ให้ยมหามา
เมืองเชียงคานมันฮ้างขนาดนี้ หม่อมก็ยังสิอยากสึกอยู่บ่ โสขี้ฮ้ายก็ยังสิให้แม่นี่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นำเพิ่นแหน่ นี่ล่ะ เรื่องราวของเมืองเชียงคานที่แม่เคยรู้จัก แต่เดี๋ยวนี้มันกลับขึ้นมาคือเก่าแล้ว
สาวเอ้ยลอยล่อง สาวงามเนื้อทองมาล่องลอยตะวันลับตา คอยยังได้มา นั่งคอยตัวเจ้ามาลอย มัวเพลินเล่นน้ำทำไม ขึ้นมาละเถอะนะแม่มา ขึ้นมาละเถอะนะแม่มา จะให้คอยลาเสียเวลาฟังลำ คุ้มเหนือแล้วก็มีหมอลำมาอย่ามัวอาบน้ำมาไป เขาอยู่คุ้มใต้ มาไปคุ้มเหนือฟังลำ แต่งตัวกันแล้วแก้วตา รีบลงเฮือนมา แต่หัวค่ำ แต่งตัวงามล้ำไปฟังลำเถอะนะแม่สาวเอ๋ย